ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดี สวัสดี อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้แขกรับเชิญมานั่งอยู่ตกมกหมองนี้แล้วนะครับ พี่น้องสองคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับปอยฝ้ายยายสอนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
โอั
บ
บสวัสดี
้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
จองคิวตั้งแต่ปีก่อนหมดครับผม
อ่า
หัวกระไดมือนี่
ปีก้อนพุ่นน่ะ
ปาด
ครับ
ปาดเกิดคิ้วยาวเนี่ย
ครับเพราะว่าเป็นแขกรับเชิญที่มาเทียแรกเทปแรก
เทปแรกของรายการโซ่ได้โซ่ดีเลย
แมนครับ
ครับ
ให้เกียรติอย่างสูงเลย
ครับ
ดีใจน้ำอยู่ได้ครบปี
ว้ายพ่อ
ใช่ป่ะ
ไอ้ฝ่ายกับยายสอนมาเทปแรกปั๊บคนรู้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 ศิลปินรู้ลังเข้ามาในรายการเลยว่ารายการ
ใกล้สิปีแล้ว
ตัว
ดีรายการมวล
ครับ
เข้ามาเต็มเลย
ประเดิมดี ประเดิมดี
อืม
หลังจากนั้นนะครับมื้อนี้ก็เลยมาถามมาไทยข่าวข้าวกันว่าเป็นจังไดมื้อนี้ได้
ครับ
โอกาสรู้ว่าว่างสบาย
จ้ะ
ได้นอนเว้นมือนึง
สบายดี สบายดีโว
แน่นอนเว้น
ย
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีงานมีการอันใหม่เฮ็ด
ครับ
เออ
ก็เลยเชิญมา
ครับ
ครับ
ถามข่าวถามข้าวกันให้พี่น้องทางบ้านก็สงสัยหลายเรื่องอยู่นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาฝากไว้ได้เด้อเดี๋ยวสิคุยดอกรอจะข้าวก่อนตอนนี้ก็คอยคุยคนเดียวก่อน
จ้า
ครับ
นะ
เออ
เอาคือว่าสั้นให้เว้าน้ำแน่ได้ๆก็มาแล้ว
โอ้
ป้าดยายสอน
อิหยัง
เจ้าสิเว้าหยังวะ
จักแล้ว
ข้อย
บ่
ข้อยเคยได้ข้อยเคยได้ยินแต่อัน อันในก่อนลำอันแม่ผมเพแหม
อิหยังแม่ผมพี่
เขาเปรียบเทียบใส่ผู้หญิง
เอามันมันล่ำมาจั่งใด
เออ
แม่ผมเพ
อ่ะ ลองฟัง
มื้อนี้มาเห็นพ่อผมเพแหม
โอ้นี่บ่
อันนี้ผมเท่เหรอครับผมพังผมเท่พังแล้วล่ะนี่
โอ้ผมพี่ ไปถือพัดลม
โอ้ย งามงามงามเป็นศิลปะ
ครับผม เป็นศิลปะครับผม
ให้ถามเนี่ย
มันแข้งแรงแงงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
แน่
ครับ
เว้าอิหยังอยู่ในถ้วยเนี่ย
โอ้ลืมอันนึง
เออ
แขกไปไทยมากก็ต้องมีแนวต้อนรับเป็นธรรมดานะครับสมเกียรติของปอยฝ่ายยายสอนนะครับในฐานะแขกผู้มีเกียรติอ่าอันดับต้นๆของรายการนะครับก็เลย
ครับ อืม จำได้ว่ามาเที่ยวก่อนก็มีแนวกินแม่นบ่
เอา
จำได้ยำมักพริกพุ่นน่ะอื้อเดี๋ยวก่อน
ก็บ่ได้ขาดดอกครับ
ว่ามี
เพราะว่าเฮาต้อนรับกันอย่างดีอยู่แล้วกับศิลปินที่ให้เกียรติมาในรายการ
อยู่นี่
รู้สึกว่าเที่ยวก่อนให้กินพริกสด
อืม
บักพริกสด
อันนี้รู้สึกจะเป็นพริกป่นนะคะ
อันนี้เป็นแจวบักพริกผงแต่ว่าบ่แม่นแจวบักพริกผงซื่อๆ
พริกผงหยัง
ใส่บักเหม่ามานำ
ฮะ
ได้ข่าวว่าอยู่ทั้งบ้านตอนเป็นเด็กน้อยตอน
เขาเขาเรียกอะไรคะเนี่ยลูกลูกลูกอะไรอ่ะผมไม่เคยกิน
บักเหม่าครับผม
เหรอ
บ่เคยกินบ่ครับ
ฝ้ายไม่เคยกินใช่ไหมลูก
อืมอืมไม่ไม่ไม่
มันไม่เคยกินก็ต้องกินสิคะ
อ๋อ ลองซิมมือครับต้อนรับโดยอ่าเขาเอิ้นว่า
เออ
อาหารต้อนรับก่อนสิพูดสิคุยกันนะครับบักเหม่าน้ำพริกน้ำปลานะครับพริกน้ำปลาเป็นยังไงครับคุณปอยฝ้ายครับผม
มักเมา อืม
เป็นหยังกัน
เป็นยังไงครับ
สูเป็นหยังกัน
สวงวะสวงวะสวงสวง
เออ
อืม
อือฮึ
รสชาติก็ดีอยู่ล่ะ
อืม
หืม
แต่ว่าถ้วยมันบ่เข้าแหม
โอ้
ถ้วยบ่
มันบ่แซ่บย้อนถ้วยนี่บ่
แม่นแม่น ถ้วยถ้วยบ่คือ
เอ้า อันนี้มีถ้วยมีไหมานี่
อืม
ย้อนว่าเฮ็ดอันนี้อยู่บ่ครับตอนนี้
นี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวจังเว้ากัน
อืม
สรรพคุณมันคือใส่แล้วแซ่บใส่แล้ว
ใส่
อร่อยวะติ
ใส่แล้วแซ่บใส่แล้วนัว
อาหารของพี่น้องสิดูดีมีราคาขึ้นมาทันทีเลย
ดูดีมีราคาคือหมักเมานี่พี่น้อง
ครับผม
คันใส่ถ้วยนี่ปั๊บเปลี่ยนชื่อเลยเด้
อืม
อ้าวลองเบิ่งเอา
เป็น
เปลี่ยนชื่อเด้บ่เอิ้นหมักเมาเด้
ลองเบิ่งครับผม
เอิ้นหยังบัดนี้
เออเอา
เมาเบอรี่
มัลเบอรี่
แบ้ แม่น
คือหมักม่อนใหญ่นี่
เออ
ครับ
คันเป็นภาษาฝรั่งกะมันเบอรี่
มันเบอรี่
เออ
คล้ายๆเด้
ครับผม
ม่อนใหญ่มันเบอรี่คล้ายๆมอนเบอรี่อันนี้กะเมาเบอรี่
ครับอืม อันนี้บักเมาซื่อ
เออ
เออมันอยู่กับที่ว่าเอิ้นให้มันอัพขึ้น
ๆอ๋อ
เนี่ย
ถ้าใส่ถ้วยบ้านธรรมดานี่เอิ้นบักเมา
บักเมา
เออ
ถ้าใส่ถ้วยของปอยฝ้ายยายสอนเอิ้นว่า
เออ
คุณเมา
เออคือจังเอี้ยแหล่บ้านข่อยเนี่ย
ครับ
ไปได้ผัวฝรั่ง
ติ
เออ
เปลี่ยนชื่อใหม่มา
เปลี่ยนชื่อว่าจังไดครับ
น้องแอรี่ว่าซั่น
แอรี่
แอลี่
อืมบัดมาอยู่บ้านเฮานะ
ชื่อว่าหยัง
อีแหล่อีแหล่
แอรี่กับ
อีแหล่แอลี่
อืม คือแต่กี้อั่นหมู่ข่อยนี่
ครับ
เออ
ชื่อบักแคว
บักแคว
โอ้บักแคว
เออบักแคว
ไปไสมาบัดนี้
โอ้ยพอมาอยู่กรุงเทพเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เลย
ครับ
เปลี่ยนหยังเนาะบัด
เอิ้นม่วนกว่าเก่า
ซื้อหยังเนาะบัด
คุณคุณฟันว่าซั่น
จะ
คุณฟัน
โอ้
บ่คำ
เอาอันเก่าก็ได้หรอกกษัตริย์คุณฟันมา
อันไหนบ่คำก็แล้วไปนะ
อ่ะอันนี้ครับพี่น้องขออนุญาตนะครับบอกว่าถ้วยโถโอซ้ำที่ว่างอยู่นี่นี่คือเรื่องที่เฮาสิมาเว้ามาจากันว่าไปแอบเฮ็ดของสวยๆงามๆเซรามิกแบบนี้ได้จังใดแบบใด
ครับ ครับ อืม นี่
อืม
นะครับพี่น้องไปขอ
นี่ที่ไปที่มาคือหยัง
แมนครับคือจะมาเฮ็ดแนวนี้นะครับหรือว่าแก้วนี่สนับสนุนให้คนดื่มเออสนับสนุนให้คนดื่มอีหยังหรือบอนะครับการโปรโมทแก้ว
อืม
อุ้ย
เหมาะ
ใส่ได้หลายอย่าง
ใส่ได้หลายอย่าง
ครับ
อืม
อันนี้ขออนุญาตใส่นี่ก่อนเนาะใส่มันเบิดเนาะมันจะได้ดูดีเนาะ
ครับ เออ
ใช่ใส่ได้ดูดี
เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งว่าการใส่ถ้วยธรรมดากับใส่ถ้วย
เซรามิก
เซรามิกของปอยฝ้ายกับยายสอนนี่
อืม จ้ะ
มันสิแซ่บกว่าเก่าขนาดใด
รสชาติจะกลมกล่อมขึ้น
ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งรายการนี้สิเน้นถ้วยนะครับสิเน้นเรื่องถ้วย
ถ้วย สีสันเห็นว่าอุ้ยออกจอทีวีมาก
เขาเขาเขาเว้าเรื่องหยังเขาก็สิแต่งมาใส่เรื่องถ้วยอย่างเดียวเลยครับ
ออกออกจอทีวีมากมันสวยอีหลี
ครับงาม
อืม
สีแดงเขาตัดกับสีเอ่อสีเขียวอ่ะ
เออเนาะ
สวยสวย
อืม
เลิศเลิศเลิศ
ผมว่า
นะ
การใส่ถ้วยอันนี้มันเฮ็ดให้ เสียงดังขึ้นครับผม
เนี่ย
นี่บ่งบอก
มันแซ่บแซ่บขึ้น
บ่งบอกถึงความทนทาน
ครับผม
ทนทานบ่แตก
นี่ ของแท้นะ
อืมโอเคสันนะเดี๋ยวจะมาเว้ากันจังใดละบัดนี้เต็มปากอยู่บัดนี้
เออ เออ
เอากินให้มันแล้วก่อน
เออ
อาจารย์ครับอัน
เต็มปากก็สิเว้ากันทั้งในตัว
ได้สอนกะเว้าไปก่อนก็ได้ครับผู้เดียวก็ได้อะ
อ่า อ่ะ
ครับเอาเอาเอายายสอนอธิบายพี่น้อง คือช่วงนี้ศิลปินเฮา
จ้า
ครับ
ศิลปินเฮามันหน้าฝน
จ้า
งานกะ
เปียกบ่ครับ
มันก็เปียกกะแม่น
แม่นกระเปียก
ครับ
อืม
<laughs> เป็นอย่างกันหน้าฝน
หน้าฝน
จักหน่อยบ่เปียกแต่ฝนเด้
เป็นอย่างครับ
เออ
เลือดก็สิเปียก
ไหว เป็นหน้าฝนงานบ่หลายปานใด
อันจังซี่
จ้าจ้าจ้ากะเป็นธรรมดา
ครับแม่นหารายได้เสริม
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
อืม
เออการจัดงานของงานรื่นเริงต่างๆก็สิลดลง
แม่น
อันนั้นแล้วก็หาช่องทางอย่างยายสอนก็
อืม
อ่าเฮ็ดน้ำพริกขายอยู่
น้ำพริกขาย
เออปอยฝ้ายก็เลยคิดว่า
เออเฮ็ดหยังน้อ
เออเอาอีหยังสิมารองรับระหว่างน้ำพริกมันต้องใส่ถ้วยบ่
ครับ โอ้
เออหรือว่าอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแต่ว่าการซื้อถ้วยซื้อจานแต่ละเทียซื้อแก้วเฮาต้องการหนึ่งความสวยงาม
ครับ
สองความทนทานอย่างน้อยๆมันต้องถูกใจมองไปแล้วสะดุดตา
ใส่อาหารได้นี่บ่ต้องคิดบ่ครับ ใส่ได้บ่ได้บ่ต้องคิด
ได้เขาเขา
ก็ต้องคิดตัวเนาะ
ผม
<laughs>
ไอ้คุณพ้นครับ
คุณพ้นครับ
เออ
อันอันนี้เขา
เนี่ย
ก็ว่ามันแต่ความสวยงามเนาะ
เขาไปไมโครเวฟก็ได้
แมนครับเขาไมโครเวฟ
เบฟเบฟอาหาร
ครับ
อ่า
ก็ได้
อ๋อ เข้าไมโครเวฟได้
เป็นเป็นเซรามิก
เข้าไฟแนนซ์ได้บ่ครับนี่
แป้งแป้งแป้ง
ไฟแนนซ์สิได้แต่สิบ่มีราคาไปครับ
เข้าได้เบิดเข้าฮอดโลงก็ได้ครับบัดยามตายก็ฝังครับ
โอ้ยจะ จะแม่นายแต่พูดล่ะ กะแซวเล่น
จ้
เออ
ซื่อๆนะครับ
า อืม
นี่ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของปอยฝ้าย
ไอ้ปอยฝ่ายก็เลยเล็งเห็นว่าบักพริกนี่ต้องใส่ถ้วย
อืม
คิดกันง่ายๆเลย
แม่น มัน
เอา
มันก็ต้องหาแนวอย่างที่มันเขาเรียกว่าเอื้อต่อกัน
เออเออ
ครับเอื้อว่ากัน
เออเอื้อเอื้อกัน
ขายบักพริกพร้อมแล้วก็ขายถ้วยพร้อม
แล้วก็เล็งว่าเอ๊ะเราสิเฮ็ดธุรกิจอิหยัง
ครับ
อ่าอาชีพอิหยัง
อืม
เสริม
เพื่อว่าจะเสริมหรือไม่แน่อาจจะเป็นหลักในอนาคต
ครับ อืม
อ่าใช่ใช่
ศิลปินคนเฮานี่มันมันมีขึ้นมีลง
ครับ
แม่นบ่ซั่นครับบ่มีผู้ใดอยู่ได้ตลอด
มันก็ต้องขึ้นต้องลงแล้วครับ
เออ
มีห้านเวทีเนาะ
เออคือบั้งไฟนี่แหละ
ซื้อเสียงซื้อเสียง
อืมชื่อเสียงชื่อเสียง
คน
ขึ้นบ่ลงก็สิบ่สอดแจ้งบ่
อธิบายได้ป่ะเนี่ย
ครับผมมาจังใดล่ะจังไปเห็นอันนี้แล้วไปเอามาแต่ไส
อ่า
อืม
ครับเห็นไปไปไปเห็นน้องน้องเขาขายก็เลยไปถามเอ๊ะเอามาจั่งใดล่ะสนใจเห็นเห็นมันงามปกติเป็นคนที่บ่ค่อยสนใจ
อันนี้ อืมอืม
เรื่องพวกนี้
ของของหมู่นี้
เรื่องถ้วยชาม
อ๋อครับ
มันเรื่องของผู้หญิง
อ่า
ครับ
พอพอไปเห็นสีมันเออสีเข้าท่าของแท้
อืม
บัดนี้มาเบิ่งราคาบัดก็พอฟัง
ครับ
บัดนี้เอ๊ะอ้ายอยากเฮ็ดเว้ยอยากเป็นตัวแทนเว้ย
อืม ครับ
เออหรืออยากเอามาอยากให้พี่น้องผู้ใดไปเป็นตัวแทนก็ได้โดยที่มาเอานำเรา
อืม อืม
จั่งซี้แหมครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งขอเสริม
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เอามาเนี่ยขึ้นห้างนี่นะ
ขึ้นห้าง
ห้างห้างสรรพสินค้า
อืม
โอ้กระตกใจเบิด
เออ
ว่าแม่นห่างยิ่งนกยิ่งหนูไปซั่น
อ้าวแต่ว่าอ่า
เอาซะซั่นคันนายห้างเราก็เอิ้นนายกับดัก
เนี่ย
บ่ห่างห่างน้ำบานเฮาคือขึ้นต้นไม้เด้
อู้ นายห้างทวีชัย
ไปไป
คุณนายคุณนายกับดักทวีชัย
บ่แม่นอัน
ไปไป
ห้างว่านี่ห้างหนู
อันอันห้านไว้เทิง
ไปอย่าเล่นของสูงสิลูก
ให้ยิ่งหนูนะ
ฮะ
ฮะ
อย่าเล่นของสูงสิลูก
เล่นเล่นโลดไม่
ฮะเล่นได้เหรอ
ไม่ไม่อยู่แล้วไม่ดูด้วยวันนี้
จะนายรู้ไหม
ดูย้อนหลังบ่เออ
ท็อปไลน์ทีวีเพิ่นกดเบิ่งซับสไครบ์เขาไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้
ครับ เออย้อนหลังได้บ่เป็นหยัง
อ๋อบ่
รายการเฮา
อ้าวเว้าดีๆซั่นน่ะ
นี่นี่นี่โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของปอยฝ้ายนี่
ครับ
ครับ
พี่น้องให้ท่ายครับให้ท่ายเลยเอาจังซี่
อืม อืม
ผู้ใดเบิ่งรายการอยู่ส่ง
ทายกันมาง่ายๆเลยครับผม
ส่งข้อความเข้ามา
ว่าที่ยายสอนถืออยู่นี่มันคือหยัง
เออ
บ่บ่
อุ้ยถามง่ายโพด
เอาจังซี่ทุกอย่างที่พี่น้องเนี่ยเห็นอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ราคาเท่าไหร่
อืม
ต่อใบต่อถ้วยต่ออันเนี่ย
โอ้โอ้
เออตามที่พี่น้องเคยไปเห็นอยู่น้ำห่างแพง
เออ อ่า
ทายจังใดครับเอาถ้วยเท่าใด
ๆราคาเท่าใดปล่อยไฟสิขายประมาณเท่าใด
ถ้วยเท่าใดจานเท่าใดแก้วเท่าใดสิบ่
สี่สี่ อ่าสี่อ่านสี่อ่านคอมเมนต์พี่น้องเด้อครับเด้อหน้าจอเลยครับ
ครับ อืม อืม
ครับผมขอเพลงของโบซูเปอร์วาเลนไทน์
เออ
ครับ
อย่าหาเหตุผลให้พ้นผิดนะครับเกี่ยวข้อง
โอ
อืมเปิดไป
กับถ้วยและจานโดยตรงเลยนะครับผม
้ เฮ้ยเกี่ยวมองใดบุ เออบอกให้มันเกี่ยวมันก็เกี่ยวดีเนาะ
ครับผมคุณแมวลอยเอ็ดขอบคุณหลายๆ
เออ
อ่า
ครับ
ครับ
เออเอาทักทายกันเข้ามาเดี๋ยวเรื่องเล่าของ
อ่า คุณแมว
ครับ
ผลของผลงานเดี๋ยวกะเว้าไปร่วมๆกันเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ของมันหลายอยู่หนา
ครับ
ของหลาย
หนานี่ก็เว้าเรื่องอื่นบ่ทันได้
อืม
<laughs> มาบ่อยๆแน่ไอ้ปอยฝ้ายยายสอน
เอา อ๋อมามาครับต่อไปให้สิมาดูกว่านี้
คนมัก คนมักเบิดบ้านเลยนุชโคราชเป็นหยังมาดุครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยมาดูมาโฆษณาขายเซรามิก
อ่ะ มาโฆษณา ขาย
อ้าวบ่
เออคิดฮอดพี่น้อง
คิดฮอดคุณพ่นคิดฮอดแฟนเพลง
โอ้โอ้โอ้ครับผมกับฝากในห่างเบิงเด้อครับว่าสิเก็บโฆษณาหรือว่าสิ
ครับ ฝากใจใส่ทานตะวันอ๋อได้
<laughs> ฝากใจใส่ตาตะวันกองสดน้ำชัยเด้อครับว่าซั่น
อ๋อ
เอ่อแสดงสดมวลคักจากป้ายงป๋ายงกาฬสินธุ์
นี่แล้วจังได้เอาถ้วยนี่แล้วจังได้เอาถ้วยเอาซ้ำมา
เป็นยังครับ
อืม
มานั่งปฏิบัติท่านมีขอเพลงก่อนปล่อยฝ่ายยายสอนมันก็สิเทไปตามนี่ตัว
<laughs>
เพิ่นบ่ทันฮู้เด้
ขอเพลง
โอ้
นี่มาแล้วมาแล้ว
เพลงใหม่กำลังสิออก
เออ
ขอเพลงไก่บักโจ้นแน่ไอ้พ้น
โอ้ไก่บักจวนแล้วมาต้มใส่ถ้วยพวกนี้เนาะ
เอ อเออเออ
เออเข้ากันเลย
เอากันเลยถ้วยงามๆเนี่ย
แซ่บบ่ ต้มไก่แซ่บบ่นี่
แซ่บมันแซ่บอยู่ภาชนะใส่ดิ
แซ่บนะครับ โอ้ล่อเบิงอยู่เด้อไอ้ไวไฟยายสอนมักเด้อครับขอปิดตำนานบักจอบร้อยแน่ว่าซั่นเอา
เฮ้ย อืม เนี่ยเอา
อ้าวคุณเจี๊ยบยังซุมน้อยสีเกตนี่
เออยังซุ่ม
ถามมาเบิ่งครับพี่น้องให้ทาย
อืมได้บ้านบ้านคอนกาม
ถามเลยจ้ะ
เออ
บ่บ้านคอนกาม
บางคนกามมีบ่
เออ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 
ยังซุมน้อยครับอันละเท่าไหร่ครับพี่น้องเห็นอยู่เนี่ย ขึ้นห้างนี่บ่ต่ำกว่าร้อยสอง
เออ
น้องลืมล้างหวี
ร้อย
หืม
แน่ไอ้พ่นว่าซั่นลืมล้างถ้วย
เออ น้องลืมล้าง
อ๋อลืมล้างหวี
ลาง
หวี
อย่างเดียวไปเย้าคนหวีหอมครับผม
หวี ครับ
เออ
<laughs> เว้าเรื่องถ้วยบ่บ่เว้าเพราะ
เราคือลืม
อ่ะ
ว่าเป็น เอส เอ็ม เอส ที่ยังบ่ทันได้เว้าเรื่องนี้เขาก็เลยส่งมาก่อน
อ๋อครับ
ครับอ๋อ
นะครับต่อไปส่งมาได้เลยเดี๋ยวช่วงหน้าเขามาอ่านอีกก็ได้ว่าท้ายมาเบิ่งนะครับว่า
แมนแมนครับ
ราคาเท่าไหร่
ถ้วย อืมสิ
เออ
อืม
มาเฉลยอยู่แม่นบ่
เฉลยแน่นอน
เฉลยแล้วก็สิเอ่อชี้ช่องทางให้พี่น้องถ้าพี่น้องสนใจจะเป็นตัวแทน
ถ้า เออ
อืม
มาดำเนินธุรกิจร่วมกัน
ครับ
โอ้โห
พูดง่ายๆเลย
เอาสั้นเลยขาย
เออเอาสั่นเลย
เออเดี๋ยว
ของน้ำกันนี่แหละ
แล้วแล้วในอนาคตสิบ่เป็นแต่จังซี่
อ่า
อนาคตสิเป็นโลโก้ของปอยฝ้ายโดยตรง
เอ
อันนี้คือเฮาเป็นการ
อ
ตัวอย่าง
เริ่มต้นเริ่มต้น
เริ่มต้น
ขอความคิดเห็นจากพี่จากน้องกับแม่น
ครับ อ๋อครับ
หรือฝึกฝึกอาชีพตัวเองก็แม่น
ครับ
ครับผม
นะครับ
อย่างหนึ่งเลยมัน
อืม
ของมันบ่เสียบ่เน่า
ครับ
เอาไว้ได้หลายปี
ครับ
ถือกแดดถือกฝนกระทน
ครับ
อืม
เวียบก็ได้
ครับ
บ่เน่าบ่ครับ
บ่เน่าครับบ่เน่า
ใส่ปลาไปนี่ก็ไว้อยู่เป็นปีเลย
ปลาเน่าแต่ถ้วยบ่เน่าเออ
โอ้ โอเคโอเค
นี่ครับเออ
ได้อยู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาเว้าเรื่องผลของผลงานได้ข่าวว่าสิมีผลงานใหม่
ได้ได้ได้ ครับ
มาพร้อมกับถ้วยโอโอชามเล่านี่ล่ะ
แมน
ครับ
แม่นบ่ครับ
แมนครับ
น่าสิเป็นเพลงเกี่ยวกับถ้วยกับจานหรือว่ากับแก้วบ่แน่ใจนะครับพี่น้องต้องรอรอคุยช่วงหน้าเนาะ
อ่าบ่แน่บ่แน่
เออ
ครับ
เออ
ทักทายกันเข้ามาแล้วก็ทายราคาถ้วยโถโอชามมานำนะครับทายเล่นๆสนุกสนานเอาเอาอีหลีว่าผู้ใดทายถูกตรงนี่แจกเลยได้บ่
ครับ ได้
ได้ครับแต่ว่าอ่าอยากอยากขอเป็นแบบ
คันส่งทางมัน
มันสิแตก ให้ให้ผู้ที่สะดวกอยากจะมารับ
ไปรษณีย์บ่ได้เด้
ลอยน้ำก็ได้ถ้าย่านแตก
บ่
ส่งทางบลูทูธ
บลูทูธเอานะครับผมโอ้ยนอกันสิหาวิธีแจกกันเนาะ
เออ เดี๋ยว อ่า
โอเคครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิหาวิธีแจก
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้ไปฟังเพลงจากสองผลงานเพลงที่ขอกันมาหลายเลยนะครับฝากใจใส่ท่านตะวันแล้วกะอันน้องลืมลางหวีนะครับพี่น้องสองเพลงนี้แล้วก้ลับมาคุยปล่อยฝ่ายยายสอนต่อแบบคักๆกว่าเก่าเลยครับ
ครับ โอ ล่างเลยหวีล่างไม่หวีนี่เนี่ย
โอเคไปฟังเพลง
บ่บ่ บ่หวีบ่ล้างบ่อะไรให้เราไปหวีผมก่อนนะ
มาขายถ้วยกับขายถ้วยนี่แหละ
เอ้ยอะไรเนาะ
เออมันจะมาเรื่องอื่นดิ
ช่วงทรงผม